กระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นหน่วยราชการหลักในการส่งเสริมและสนับสนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในการจัดงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในครั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนยังไงบ้างครับ ตอบทางใต้แล้วล่ะครับ
สำหรับกระทรวงวัฒนธรรมเองนะคะในมุมมองแล้วมองว่าภาพยนตร์เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่ความบันเทิงอย่างเดียวนะคะภาพยนตร์เนี่ยบันทึกเรื่องราวต่างๆทั้งวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของประเทศเรานะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยหลายๆสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยภาพยนตร์จะบันทึกทั้งเรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆนะผ่านการเล่าเรื่องนะคะทั้งเราจะเห็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายบ้านเรือนหรือทั้งภาษาเนี่ยก็ได้ถูกถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์มาทุกยุคทุกสมัยนะคะประกอบกับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้รับผิดชอบการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ซึ่งในยุทธศาสตร์นี้จะมีในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพของบุคลากรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าการที่บุคลากรในอุตสาหกรรมเนี่ยได้รับรางวัลซึ่งเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าแล้วก็มีเกียรติเนี่ยจะช่วยสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็จะช่วย การันตีถึงศักยภาพแล้วก็ผลงานของทุกๆท่านนะคะกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้สนับสนุนงานดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาถึงสิบปีแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งในปีนี้ก็ได้สนับสนุนประมาณก็จำนวนสามล้านบาทสำหรับงานดังกล่าวค่ะ
อืมปีนี้นะครับสุพรรณหงส์ยี่สิบเก้าเนี่ยไปจัดกันถึงที่ต่างจังหวัดไอการไปต่างจังหวัดเนี่ยมันมีผลดีไงกับวงการภาพยนตร์ไทยบ้างครับ
ในการจัดงานที่ต่างจังหวัดเนี่ยเรามองว่าเป็นการใช้ศักยภาพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั้งทางด้านบุคลากรในอุตสาหกรรมของเรานะคะที่จะช่วยในการที่จะไปประชาสัมพันธ์เผยแพร่แล้วก็ไปยกระดับไปช่วยในการที่จะนำสิ่งดีๆของจังหวัดที่เราไปอย่างเช่นในปีนี้ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยซึ่งเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพเพียบพร้อมแล้วก็จะใช้บุคลากรแล้วก็สื่อต่างๆของภาพยนตร์เนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ยกระดับแล้วก็เพิ่มศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งประกอบกับที่ในปีนี้ค่ะปีหกสี่เนี่ยทางกระทรวงได้มีความร่วมมือกับจังหวัดนครราชสีมาในการที่จะจัดงานเทศกาลศิลปะร่วมสมัยนานาชาติหรือว่า Thailand Biennale โคราชนะคะในห้วงเวลา ประมาณกรกฎาคมถึงกันยายนนะคะซึ่งในการจัดงานครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นการประชาสัมพันธ์เริ่มต้นแล้วก็เข้าสู่ห้วงของงานเทศกาลต่อไปค่ะซึ่งเราคิดว่าจะเป็นความร่วมมือและก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้อย่างกว้างขวางค่ะ
ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะครับพูดถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วท่านผู้ว่ามาเองเลยนะครับคุณวิเชียรจันทรโณทัยนะท่านครับทำไมทางจังหวัดนครราชสีมาและกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรินทร์เนี่ยถึงตัดสินใจที่จะให้การสนับสนุนกับสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ครั้งนี้และไปจัดกันที่นครราชสีมานะครับ
ครับต้องต้องถือว่ามีความต้องการตรงกันนะฮะระหว่างทางสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติแล้วก็ทางจังหวัด
ครับ
ทางสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติก็ต้องการที่จะกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยและในขณะเดียวกันทางจังหวัดเอง ก็เหมือนพื้นที่จังหวัดอื่นๆเราได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
อืม
เราก็ต้องการที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดนะครับแล้วเมื่อทางสมาพันธ์เองให้เกียรติในกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีโดยเลือกจังหวัดนครราชสีมาเป็นสถานที่จัดงานจึงถือว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดของนครชัยบุรีโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าเป็นเกียรติและยิ่งใหญ่ที่ทางจังหวัดนครราชสีมาได้รับการเลือกให้เป็นพื้นที่จัดงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ
ครับขอบคุณที่ต้อนรับพวกเราด้วยนะครับท่านครับก่อนที่ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์กับสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์อย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับกับ Grand Day ฮักหนังไทยฮักผ้าไทยอีสานที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall โคราชนั่นเองนะฮะท่านผู้ว่าคิดว่าคอนเซ็ปต์ของการจัดงานสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ครั้งนี้เราเน้นศิลปะวัฒนธรรมอีสานเจ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีส่วนช่วยส่งเสริมและฟื้นฟูเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวอีสานได้ยังไงครับ
แน่นอนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัด Grand Day ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นการประชาสัมพันธ์การจัด งานสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็ต้องขอบพระคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ทางสมาพันธ์ภาพยนตร์แห่งชาติในการจัดงานวัน Grand Day วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่จะได้แสดงอัตลักษณ์ของอีสานโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของเอกลักษณ์โดยเฉพาะยิ่งผ้านะฮะทางกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรีเนี่ยทั้งสี่จังหวัดไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์เนี่ยมีผ้าที่เป็นอัตลักษณ์แล้ววันนั้นวัน Grand Day เนี่ยนะครับด้วยธีมของ ฮักหนังไทยฮักผ้าไหมผ้าไทยอีสานเนี่ยก็จะมีการนำผ้าของทั้งสี่จังหวัดที่ตัดเย็บโดย ทาง ห้องห้องเสื้อห้องผ้าที่มีชื่อเสียงมีดีไซเนอร์ที่ ระดับประเทศเป็นคนออกแบบเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นความสวยงามของผ้าไทยที่นำมาเดินแบบเดินโชว์ผมคิดว่าก็จะทำให้ผ้าของนครชัยบุรีนี้น่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็น่าจะเป็นการกระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องผ้าของจังหวัดในกลุ่มนครชัยบุรีได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ครับ กวาดสายตาไปผมมั่นใจว่าพี่ๆสื่อมวลชนที่นี่แทบจะทุกคนเลยน่าจะมีโอกาสได้ไปวันที่ ยี่สิบแปด หรือวันที่ ยี่สิบสาม นี้อย่างแน่นอนเลยนะแต่แน่นอนครับช่วงในช่วงโควิด แบบนี้นะเวลารวมตัวคนได้เยอะทุกคนก็เป็นห่วงนี้ท่านผู้ว่ามีโอกาสได้คุยกับทีมงานได้คุยกับทีมสุพรรณหงส์ ยี่สิบเก้า ได้คุยกับ organizer ไหมครับถึงมาตรการการระมัดระวังตรงจุดนี้ครับ
ครับคือคือต้องเรียนพี่น้องท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยว่า กลุ่มจังหวัดภาคอีสานโดยเฉพาะนครชัยบุรีเราเนี่ยเป็นกลุ่มจังหวัดที่ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเราได้รับการชื่นชมว่าเรามีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็ รักษาพื้นที่ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าคนในพื้นที่เรามีความร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็เราก็มีมาตรการในการดำเนินการที่ เข้มแข็งแล้วก็ เป็นไปในทางที่ดีนะครับไม่มีปัญหาในทางปฏิบัติเพราะฉะนั้นในช่วงของการจัดกิจกรรมต่างๆทุกกิจกรรมนะฮะรวมทั้งสุพรรณหงส์แล้วแกรนด์เดย์ด้วยเราก็ร่วมกับทางคณะผู้จัดทางสมาพันธ์ทางสาธารณสุขจังหวัดเราร่วมกันในการวางแผนในการจัดงานเรามีมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตรการสำหรับคนที่เดินทางไปร่วมงานจากต่างจังหวัด
อืม ครับ
มาตรการของคนในพื้นที่ที่จะร่วมกิจกรรมแล้วก็มาตรการในการคัดกรองต่างๆเราจัดที่เดอะมอลล์นครราชสีมาเพราะว่าจริงๆแล้วเดอะมอลล์เนี่ยการคัดกรองการเข้าห้างของเดอะมอลล์เนี่ยจริงๆได้รับมาตรฐานเพราะว่า
อืม
ทางจังหวัดทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมีการไปตรวจมีการไปประเมินอยู่ตลอดเวลาและเมื่อมีการจัดงานอีเวนต์ใหญ่ๆสำคัญระดับชาติอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นแกรนด์เดย์หรือว่าสุพรรณหงส์ในวันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
ผม อยากจะเรียนว่าพี่น้องมีความมั่นใจได้เลยว่าทางจังหวัดเองมีมาตรการในการดูแลพี่น้องจากโควิด สิบเก้า แล้วก็คิดว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีปัญหาเรามีมาตรการที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นที่ เชื่อถือจาก ในระดับประเทศด้วยซ้ำไปครับ
ครับพวกเราขออนุญาตฝากความหวังไปที่ท่านด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณท่านมากเลยนะครับคราวนี้มาที่ท่านประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติครับท่านครับโคราชเนี่ยได้ชื่อเป็นประตูสู่อีสานการที่สมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติมาจัดงานที่โคราชในครั้งนี้นะครับทางเรามีความคาดหวังที่จะเปิดประตูสู่อีสานให้เกิดประโยชน์กับวงการภาพยนตร์ไทยมากขึ้นยังไงครับท่าน
ครับ ทั้งที่ทราบกันดีนะครับว่าอารยธรรมของภาคอีสานนั้นประกอบด้วยเมืองสำคัญในอดีตเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบเมืองนะ แต่ละเมืองนั้นมีวัฒนธรรมที่อ่อนหวานนะครับแล้วก็มี สิ่งที่เป็นประจักษ์พยานในด้านวัตถุไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินร่ำรวยปราสาทอย่างที่เมื่อกี้
อืม
เราเห็นใน ภาพนะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เราจึงพยายามให้คนในวงการภาพยนตร์เนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ได้เจาะเวลาหาอดีต
ครับผม อืม
เข้าไปเพื่อที่จะยกระดับนะยกระดับภาคอีสานของเราเนี่ยให้ไปสู่ในระดับนานาชาตินะครับในระดับโลกให้เขาทราบว่าดินแดนที่ร่ำรวยอารยธรรมนี่อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการขับเคลื่อนอย่างดีร่วมกันทั้งภาคราชการภาคเอกชนเพื่อให้เกิดความร่วมมือแล้วก็เปิดมรดกโลกนะมรดกโลกที่เป็นของคนภาคอีสานสู่นานาชาติครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับท่านครับคำถามต่อไปนะผมขออนุญาตมอบให้กับท่านดรสรจักรกันละกันนะครับการจัดการประกวดรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ สิบเก้า เนี้ยแน่นอนครับเราไปจัดกันที่โคราช นั้นทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติประสบความยุ่งยากหรือได้รับความร่วมมือจากหน่วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดนครราชสีมาอย่างไรบ้างครับ
ก็ขอบคุณมากครับแต่ก่อนก่อนตอบคำถามพี่เคผมผมผมขอย้อนกลับไปเรื่องการไปจัดที่โคราชนิดเดียว
ได้เลยครับ
ครั้งแรกเนี่ยเราจะจัดครั้งที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเมื่อประมาณกุมภามีนาปีที่แล้ว
อืม ครับผม
ซึ่ง เหตุผลหนึ่งที่เราไปจัดที่โคราชเนี่ยก็เพราะว่าเราอยากจะไปให้กำลังใจพี่น้อง ที่โคราชหลังจากเหตุการณ์ Terminal Twenty One เมื่อปีก่อนนู้น
อืม ครับผม
นะนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมไปจัดโคราชแล้วถึงแม้ว่าเราไม่ได้จัดและเลื่อนมาเราก็ยังประสงค์ที่จัดโคราชต่อไปนะครับก็ก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจคนโคราชด้วยนะครับ
อืม ครับผม
ก็ต้องเรียนว่าการไปจัดต่างจังหวัดเนี่ย ทุกครั้งที่สมาพันธ์ไปจัดงานสุพรรณหงส์ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่ง่ายเหมือนที่เราจัดกรุงเทพ ก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายแน่นอนแต่ว่า ครั้งนี้เราได้รับความอนุเคราะห์เกื้อกูลเป็นอย่างดีจากกลุ่มจังหวัด นครชัยบุรินทร์จากท่านผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมาดีมากนะครับแล้วก็ทางทางโคราชเองนอกจากทางจังหวัดแล้วเราก็ได้รับความเอื้อเฟื้ออย่างดียิ่งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับซึ่ง
ครับผม อืม
เป็นตัวกลางประสานให้ตลอดเลยนะครับทางท่านอธิการบดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ ริมไขแสงแล้วก็ท่านอาจารย์ ดรโสพลผม ผมประพฤตินะครับซึ่งเป็นคนที่ดูแลเรื่องของสาขามัลติมีเดียของ เทคโนโลยีราชมงคลอีสานเป็นคนประสานทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็มีเรียกว่ามีคนที่ดูแล เราอย่างดีที่โคราชสถานที่เดอะมอลล์โคราชก็ให้ความสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมตั้งแต่วันแรกที่ไปคุยกับเขาจนทั้งวันนี้คือวันแรกคือจะจัดแต่ปีก่อนเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับและแน่นอนที่สุดครับกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ได้รับความเอื้อหนุนเอื้อเฟื้อสนับสนุนกำลังใจจากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างดีมาตลอดเพราะฉะนั้น การจัดงานมีอุปสรรคแน่นอนแต่ว่าอุปสรรคเหล่านี้มัน หายไปจากกำลังใจที่เราได้จากทุกส่วนทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือเราทั้งที่โคราชและทั้งกรุงเทพครับ
ต้องดูอุ่นใจงานนี้สนุกแน่เลยนะครับสุพรรณหงส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า นี้สื่อมวลชนท่านใดมี